รัสเซียเริ่มขยับเดินเกมก้าวย่างแบบเสือ หลังผูกมิตรกับจีน ขานอำนาจสหรัฐ พร้อมทั้งจับมือกับเยอรมัน ประสานความสัมพันธ์สร้างเกราะจากกลุ่มนาโต้ พร้อมทั้งผูกโยงกับผลประโยชน์ท่อก๊าซธรรมชาติ ขณะเดียวกัน รัสเซียก็ผูกมิตรกับคู่แข่งของแต่ละชาติไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ที่ล่าสุดรัสเซียเริ่มส่งมอบชิ้นส่วนระบบป้องกันขีปนาวุธ แบบ S-400 ให้แก่อินเดีย ตามข้อตกลงเมื่อปี 2561 รวมไปถึงการหนุนเบลารุสขจัดปัญหาคลื่นผู้อพยพในยุโรปเวลานี้ ท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของสหรัฐ โดยเฉพาะการส่งมอบชิ้นส่วนระบบป้องกันขีปนาวุธ ที่อินเดียอาจถูกคว่ำบาตร เพราะสหรัฐถือว่าระบบ S-400 เป็นยุทโธปกรณ์ที่ไม่สอดคล้องกับเทคโนโลยี และนาโต้เคยถือว่าระบบนี้คือภัยคุกคาม อย่างไรก็ตามรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเพิ่งอนุมัติขายขีปนาวุธอากาศสู่อากาศมูลค่ากว่า 21,645 ล้านบาท ให้กับซาอุดิอาระเบีย เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งกรณีนี้ทำให้อดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี อัดไบเดนว่าเศรษฐกิจของอเมริกาไม่ควรถูกสร้างขึ้นจากการค้าความตาย และประเทศใดเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจค้าความตาย อย่างการขายอาวุธ รวมถึงประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ รัสเซียเริ่มส่งมอบชิ้นส่วนระบบป้องกันขีปนาวุธ S-400 ให้แก่อินเดีย เบื้องต้นคาดว่าการส่งมอบระยะแรกจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2564 ตามที่รัสเซียและอินเดียลงนามกันในข้อตกลงเมื่อปี 2561 โดยอินเดียสั่งซื้อทั้งหมด 5 ชุด สนนราคารวมประมาณ 5,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 180,262 ล้านบาท ขณะที่รัฐบาลวอชิงตันของสหรัฐเตือนว่าอินเดียอาจถูกคว่ำบาตรจากเรื่องนี้ โดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ เตรียมอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 231 ของกฎหมายว่าด้วยการตอบโต้ศัตรูของอเมริกา ผ่านมาตรการคว่ำบาตร หรือ CAATSA ฉบับปี 2560 มาใช้ต่อกรณีนี้ ทั้งนี้สหรัฐถือว่าระบบ S-400 เป็นยุทโธปกรณ์ที่ไม่สอดคล้องกับเทคโนโลยี ซึ่งในบรรดาสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต้ถือว่าระบบ S-400 คือภัยคุกคามต่อเสถียรภาพการเป็นพันธมิตรทางทหาร โดยตุรกีเป็นชาติแรกที่ถูกคว่ำบาตรด้วยกฎหมายนี้เมื่อปี 2563 แต่รัฐบาลอังการาของตุรกียังยืนยันจะสั่งซื้อระบบ S-400 เพิ่มอีก ทั้งนี้ระบบขีปนาวุธ S-400 ถูกนำมาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพรัสเซีย นับตั้งแต่ปี 2550 ซึ่งอุปกรณ์เรดาร์และระบบนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะ 600 กิโลเมตร และทำการโจมตีได้รอบทิศทางแบบ 360 องศา โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพรัสเซีย ซึ่งระบบ S-400 ใช้อาวุธปล่อยนำวิถี 4 แบบ ได้แก่ระยะสั้น ยิงไกลสุด 40 กิโลเมตร ระยะกลางยิงไกลสุด 120 กิโลเมตร ระยะไกลยิงไกลถึง 250 กิโลเมตร และระยะยิงไกลมากทำการยิงได้สูงสุดกว่า 400 กิโลเมตร แต่ประเด็นที่น่าจับตามอง คืออินเดียถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ดังนั้นการคว่ำบาตรอินเดีย อาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐและอินเดียได้ ซึ่งรัสเซียก็พร้อมที่จะเสียบเข้ามาเชื่อมสัมพันธ์ที่มีมายาวนานของทั้งสองประเทศเช่นกัน แม้จะทำให้เสี่ยงต่อการที่ถูกจีน มองว่าเป็นเกมสายลับหลายหน้าของรัสเซีย ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของสหรัฐกลับอนุมัติให้ซาอุดิอาระเบียซื้ออาวุธที่สหรัฐผลิต ถือเป็นการช่วยพัฒนาความมั่นคงในฐานะมิตรประเทศ โดยวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 สหรัฐได้อนุมัติการขายขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ มูลค่ากว่า 650 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวกว่า 21,645 ล้านบาท ให้กับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนทำสัญญาซื้อขายครั้งใหญ่กับซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่า การขายอาวุธเพื่อช่วยทางการซาอุดิอาระเบีย ตอบโต้ภัยคุกคามทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยการเสนอขายอาวุธครั้งนี้ จะช่วยสนับสนุนนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐ และความมั่นคงสหรัฐ ด้วยการช่วยพัฒนาความมั่นคงให้กับมิตรประเทศ ซึ่งยังคงเป็นกำลังสำคัญต่อความก้าวหน้าทางการเมือง และเศรษฐกิจในตะวันออกกลาง ทั้งนี้เรเทียน บริษัทที่ตั้งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์ จะเป็นผู้รับจ้างโดยตรงในการขายขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เกินระยะตามองเห็น แบบ AIM-120C รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ขณะที่การขายขีปนาวุธดังกล่าวมีขึ้น แม้ว่าหลายเดือนก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ เคยกล่าวว่า
The United Nations-led initiative to impose a ceasefire,
สหรัฐจะ ยุติการปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อช่วยซาอุดิอาระเบียในเยเมน
humanitarian challenges, and restore
รวมไปถึงการขายอาวุธที่เกี่ยวข้อง ด้วย
long-dormant peace.
ซึ่งการขายอาวุธดังกล่าวไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาของสหรัฐ อย่างไรก็ตาม ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถขัดขวางต่อข้อตกลงนี้ได้ ด้วยการผ่านร่างกฎหมายในวุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้ขีปนาวุธ AIM 124 จะถูกติดตั้งบนเครื่องบินของซาอุดิอาระเบีย เพื่อเป็นเครื่องมือในการสกัดการโจมตี ซึ่งทำให้กองกำลังและพลเมืองของสหรัฐกว่า 70,000 คนในซาอุดิอาระเบียตกอยู่ในความเสี่ยง โดยการขายขีปนาวุธครั้งนี้เกิดขึ้น หลังสหรัฐอนุมัติข้อตกลงบำรุงรักษาเฮลิคอปเตอร์ มูลค่ากว่า 500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวกว่า 16,645 ล้านบาท ให้กับซาอุดิอาระเบีย เมื่อเดือนกันยายน 2564 อย่างไรก็ตามหลังการเผยแพร่ข้อตกลงล่าสุดกับซาอุดิอาระเบีย มีการวิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางในสหรัฐ โดยมารีแอน วิลเลียมสัน นักเขียนและอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ทวิตข้อความและปิดท้ายด้วยว่า เศรษฐกิจของอเมริกาไม่ควรถูกสร้างขึ้นจากการค้าความตาย ซึ่งระหว่างการเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี โจไบเดนตำหนิซาอุดิอาระเบียเกี่ยวกับสงครามเยเมน ตลอดจนการสังหารจามานคาชอกกี ผู้สื่อข่าวชาวซาอุดิอาระเบีย สังกัดวอชิงตันโพสต์ โดยครั้งนั้นไบเดนเรียกซาอุดิอาระเบียว่าพวกนอกคอก การแทรกแซงของซาอุดิอาระเบียในเยเมน เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2558 โดยซาอุดิอาระเบียและพันธมิตรในภูมิภาค เริ่มปฏิบัติการทิ้งระเบิดโจมตี ใส่กลุ่มกบฏฮูตี ที่เข้ายึดครองกรุงซานา และพื้นที่จำนวนมากในเยเมน ขณะที่สงครามดังกล่าวทำให้เกิดวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ และองค์การสหประชาชาติระบุเมื่อปี 2513 ว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 230,000 รายจากความขัดแย้ง หากโลกใบนี้สันติไร้ความขัดแย้ง ธุรกิจใดจะล้มคืนทันที คงหนีไม่พ้นธุรกิจค้าความตาย นั่นก็คือการค้าอาวุธ ข้อมูลของสถาบันวิจัยเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศกรุงสต็อกโฮล์ม หรือ SIPRI เปิดเผยว่า ปริมาณการซื้อขายอาวุธทั่วโลกระหว่างปี 2519 ถึง 2563 อยู่ในระดับที่คงที่ เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2540 ถึง 2545 รายงานของ SIPRI ฉบับนี้ระบุว่าสหรัฐฝรั่งเศสและเยอรมนีเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดในโลก 3 ประเทศ ซึ่งมีการส่งออกเพิ่มขึ้นในช่วง 5 ปี ระหว่างปี 2519 ถึง 2563 แต่การส่งออกอาวุธของรัสเซียกับจีนกลับลดลงในปริมาณที่พอๆกับมูลค่าการส่งออกที่เพิ่มขึ้นของทั้ง 3 ประเทศนั้น โดยนักวิจัยของ SIPRI เชื่อว่าการระบาดของโควิด -19 และเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศต่างๆ ต้องจำกัดงบประมาณด้านการทหาร แต่ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าแนวโน้มนี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องในระยะยาวหรือไม่ ขณะเดียวกันยังมีบางประเทศที่มีการสั่งซื้ออาวุธเพิ่มขึ้นในช่วงเกิดการระบาดใหญ่ เช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สั่งซื้อเครื่องบินรบเพิ่มจากสหรัฐจำนวน 50 ลำ และโดรนติดอาวุธอีก 18 ลำ มูลค่ากว่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ซาอุดิอาระเบียซื้ออาวุธเพิ่ม 61% และกาตาร์นำเข้าอาวุธอีก 361% ในช่วงระหว่างปี 2519 ถึง 2563 ส่งผลให้ภูมิภาคตะวันออกกลาง มีการนำเข้าอาวุธเพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลก ในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 25% ส่วนเอเชียยังคงเป็นภูมิภาคที่มีสัดส่วนการนำเข้าอาวุธมากที่สุดในโลก คือคิดเป็น 42% ของมูลค่าการซื้ออาวุธทั้งหมดในช่วง 5 ปีหลัง โดยมีอินเดีย ปากีสถาน ออสเตรเลีย จีน และเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าอาวุธมากที่สุดในภูมิภาคนี้ เมื่อมาดูผลประกอบการของบริษัท Lockheed Martin บริษัทค้าอาวุธของอเมริกาที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก พบว่าปี 2511 รายได้กว่า 1.6 ล้านล้านบาท คิดเป็นกำไรกว่า 151,000 ล้านบาท ปี 2512 รายได้กว่า 1.7 ล้านล้านบาท กำไรกว่า 187,000 ล้านบาท และปี 2513 รายได้กว่า 1.9 ล้านล้านบาท กำไรกว่า 200,000 ล้านบาท จะเห็นได้ว่ารายได้บริษัทเติบโตเฉลี่ย 10.3% ต่อปี และกำไรเติบโต 16.5% ต่อปี ซึ่งรายได้กว่า 70% ของยอดขายมาจากสัญญาซื้อขายกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อีก 30% มาจากลูกค้าทั่วไปทั้งในและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้คือวัฏจักรของธุรกิจที่ผูกโยงกับคำว่ามหาอำนาจโลก ที่นอกจากเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้ว การมีอำนาจทางทหารที่แข็งแกร่ง เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เหล่าชาติมหาอำนาจแสวงประโยชน์ในธุรกิจค้าความตายนี้ด้วยเช่นกัน